เปิดคอมเมนต์ล่าสุดแอฟทักษอรหลังหนุ่มกรรชัยลั่นจะให้หนึ่งล้านในงานแต่ง จากที่ทราบกันว่าตอนนี้แอฟทักษอรและนนกุลยังคุยคุยกันอยู่ ยังไม่ใช่สถานะแฟน แต่หนุ่มนนกุลเผย ใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาจะติดจรวดทันทีทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาลุ้นเชียร์กันหนักมาก เช่นเดียวกันกับพิธีกรหนุ่มตัวพ่อที่เป็นผู้กุมความลับของแอฟและนนกุล อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ลั่นวาจากลางรายการสามแซ่บบอกว่าถ้าแอฟทักษอรแต่งงาน หนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลย โดยคลิปนี้ทำเอาแอฟทักษอรถึงกับหัวเราะอารมณ์ดี พร้อมกับบอกว่า โอเค ตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้ว และล่าสุดสาวแอฟก็ได้แสดงความคิดเห็นลงโซเชียลบอกว่า ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแท็กไปหาหนุ่มกรรชัย จนแฟนคลับต้องแห่เข้ามาตอบคอมเมนต์แซวกันรัวๆ อาทิเช่น เอายังไงดีคะแม่ ไปหาฤกษ์กันเลยดีไหม พอหนุ่มท้าทายกับระบบซะแล้ว พี่หนุ่มใส่ซองรอไว้เลยค่ะ ทางนี้พยานเพียบเลยพี่หนุ่ม เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ